โอ้โหหน่วยบริการขนฟางครับผม พร้อมแล้วครับ
ถ่ายฟางลงเทรลเลอร์
<laughs> เทรลเลอร์นี่ยาวมากครับ ทีมงานนี้มีครบวงจรเลยครับผม เป็นนายหน้า รถอัดฟาง แล้วก็ มีหน่วยบริการขนส่งฟางด้วยครับ อ้าวยาวเลย เทรลเลอร์นี่ขายครับผม มีเครื่องเสียงพร้อม <laughs> ตัวนี้มั้ง ใช้คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับตัวนี้ โฉมใหม่ปรับปรุงใหม่ รุ่นนี้นี่จะมีที่จับอยู่สองข้างสองฝั่งเลยนะครับ ที่วางแขนมีอยู่สองฝั่งเลย แล้วก็มีตัว
ต้องต้อง
ชุดชาร์จนะครับเป็นกล่องชาร์จมาให้ ไหนเครื่องเสียงเปิดได้ไหมนี่
ได้
เอาจัดไปเอาเพลงที่มีลิขสิทธิ์นะ
โอ้โหได้เครื่องเสียงด้วย <laughs> สุดยอดเลย
เอาแสดงสด นี่ครับ
มีรถลากเทรลเลอร์
โอ้นี่มีที่ชาร์จสิบสองโวลต์ให้ครับผมเนี่ย
เทียบกับ รถอัดเรียบร้อยแล้วครับ
ดีเลยเดี๋ยว
กำลังจะถ่ายฟางลงเทรลเลอร์
อืมเอานี่ช่องไหนนี่
ช่องกระเด้งนี่แหละ
<laughs>
เอาไปเลยดูกระเทปูนใส่รถพี่แล้วนะ
เฮ้ย
เอาจริงเลยนะนั่นน่ะ
ตายตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องไปถอยรถก่อน
<laughs>
เย้
เออนั่นน่ะน้ำจริงๆก็น่ะ
เออบัตรโตจำรอรถอัดรถ
นี่ครับทีมงาน
ในช่วงจัดเรียงครับช่วงนี้ สูงสุดที่
อันนี้ขนส่งทั่วไทยไหมนี่
ได้ครับ
หรือมารับเอง
บอกไปสองร้อยสามสิบก้อน ส่วนวันนี้ก็ต้องคอยดูครับว่า จะอัดได้สูงสุดกี่ก้อนแล้วก็ไม่รู้ว่าฟางจะพอไหมวันนี้ไม่รู้ว่ารถจะอัดได้กี่ก้อน
อืม นี่ครับ แจวเลยแจวเลย
ทีมงานขมักเขม้นมากครับวันนี้ เติมพลังมาแล้วครับ
หลังใบเหรอ
ช้าง
นี่ครับ วันนี้ครับชุดแรก กี่ก้อนเขียว
รอบรอบนี้กี่ก้อนครับ
เดี๋ยว อยากรู้ว่ามันจะตรงกันก่อนเดี๋ยวเรานับ
น่าจะประมาณสามสิบ โอเคครับผมรอบนี้ก็ อัดฟางได้สวย เริ่มจะลงตัวแล้วครับ ฮะ ยี่สิบเจ็ดก้อน
ได้ยี่สิบเจ็ดก้อนครับ
อืม
รอบนี้
เอาให้ได้ถึงห้าสิบก้อนไหม ยี่สิบหกสูงสุดเหรอ
ไม่ มันมัน มันอาจจะเยอะกว่านี้พี่แต่ว่าไม่ได้อัด
สงสัยต้องต่อหางให้ยาวขึ้นหน่อยไหม
เมื่อวานอัดไปเยอะกว่านี้แล้วว่า
รถอัด บรรทุกสูงสุดต่อรอบก็ประมาณยี่สิบหกก้อน
ถ้าเสริมฐานให้เยอะกว่านี้น่าจะได้เยอะนะครับ ต่อไปข้างหลังอีก
ทีมงานเทเลอร์มืออาชีพมากเลยครับ จัดเรียงได้สวยงาม สามารถบรรทุกได้เยอะ
อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราออกงานต่ออีกครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับ อ่ะไปกันต่อครับผม